สวัสดีค่ะ มื้อนี้แหละน้อยพาปั่นจักรยานมาหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านที่ออกมาจากทางแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ที่ออกมาจากทางแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ อันนี้สิเว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วมาเยอรมันครั้งแรกเนาะ ปั่นจักรยานนี่ล่ะ เนี่ย ปั่นจักรยานนี่ล่ะ ปั่นจักรยานมื้อแรก มื้อแรกเฮาก็ปั่นเข้าไปในป่าสน เข้าไปในป่าสน สนทางบ้านเจ้าของนะ ป่าสนมันก็ เฮาจะขี่ตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียวไปซอดหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง เฮาก็โง่กลับก็ตรงอย่างเดียวนะคะ ปั่นจักรยานประมาณ 10 กว่าโลได้นะ ไปกลับนะ บัดนี้มามื้อที่สอง มามื้อที่สองก็ออกมาเส้นทางนี้บัดนี้ เส้นทางนี้ เส้นทางนี้ บัดนี้พ้อผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง เขาเจ้าปั่นจักรยานออกมาจากบ้านพอดี ก็เลยคิดว่า ฮู้ สิไปนำเพิ่นนี่ละ ว่าซั่นเพิ่นว่า คือจั่งใดเพิ่นก็ต้องกลับบ้านเพิ่นละ ว่าซั่นเพิ่นว่า ความคิดเจ้าของนะ ก็เลยปั่นนำก้นเขาเจ้า ปั่นนำก้นเขาเจ้า เขาเจ้าก็พาข้ามทางมานี่ล่ะ เนี่ย พาข้ามทางก็มานี่ ก็พาเข้าป่านี่ พาเข้าป่า มันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ เขาก็พาเฮาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ เฮาก็ใจดีอยู่เด้ ใจดีสู้เสืออยู่เด้ จั่งใดเขาก็ต้องเมือบ้านแล้วว่าซั่น บัดนี้ปั่นไปไกลเติบไปนี่ มันสิมืดแล้วเด้บัดนี้นะ เพราะว่าช่วงนั้นมา มันจะเริ่มเข้า สิเริ่มเข้าหน้าหนาว มันสิมืดไวแน่นะ บัดนี้ก็เลยปั่นไปถามเพิ่น อันข้อยถามแหน่ซั่นดอก คันข้อยสิเมือบ้านข้อยนี่ แมนเฮาเซ็นข้อยสิไปจั่งใดว่าซั่น ฮัลโหล ฮัลโหล เพิ่นก็เลยบอกว่า เจ้าต้องขี่รถจักรยานกลับเด้อ ปั่นจักรยานกลับเด้อ กลับเลยว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาก็เลยถามว่า เอ้า แล้วพวกเจ้าบ่กลับง่ายบ่ว่าซั่น บ่ว่าซั่นเขาว่า <laughs> เขาเจ้าสิปั่นข้ามทุ่งนาไปอีกอะนะ เจ้าของก็เลยปั่นกลับ ปั่นกลับมาก็จักทางใดเป็นทางใดเนาะ จักมันซ้ายจักมันขวา เขาเจ้าพาไปเนาะ บ่แม่นไปทางตรงคือจั่งเฮาไปอันมื้อแรกนะ ปั่นมา มาพ้อผู้ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานมา คืออันปั่นจักรยานมา ก็เลยถามว่า โอ๊ย ข้อยถามเจ้าแหน่ซั่นดอก Entschuldigung ซั่นดอก Sag mir bitte ก็เว้าไปเนาะ Sag mir bitte wohin Mannhausen ซั่นดอก ก็ถามเขาเจ้าไป เขาเจ้าเลยบอกว่า เจ้าต้องขี่ไปนี่ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา เพิ่นก็บอกไปแล้วว่า โอ๊ย ซั่นดอก ก็เลยบอกว่าขอบคุณหลายๆ เด้อ ซั่นดอก Vielen Dank ซั่นดอก ข้อยก็ปั่นมาอีกบัดนี้ ปั่นมาอีก <laughs> ปั่นมาอีก มันก็บ่ อันนั้นเนาะ ไปซอดถนนใหญ่ แต่ว่าถนนใหญ่มันก็ เฮาบ่คุ้นเคย เฮาก็บ่ฮู้เนาะ มันก็บ่แม่นนะ เพราะว่าเฮาไปจากเส้นนี้ ไปจากเส้นนี้เด้ เนี่ย จากเส้นนี้นะ ข้ามทางใหญ่มานี่ ไปเส้นนี้ บัดนี้ก็เลยปั่นโง่ขึ้นมาอีก มาพ้ออีกผู้ชายอีกผู้หนึ่ง ก็เลยถามเขา โอ้ย เจ้าซ่อยข้อยแหน่ซั้นดอก ซ่อยข้อยแหน่ซั้นดอก ข้อยอยากเมือบ้านข้อยว่าซั้น ข้อยหลงทางว่าซั้นดอก ข้อยสิไปแมนเฮาเซน สิไปจั่งใดน้อว่าซั้น เพิ่นก็เลยบอกว่า เจ้าต้องไปนี่ แล้วก็เลี้ยวนั่นเลี้ยวนี่จั่งซี้นะ ข้อยเลยว่า โอ้ย ซ่อยข้อยแหน่ พาข้อยไปแหน่ซั้นดอก บอกเขาเนาะ บอกเขาว่าพาข้อยไปแหน่ ข้อยบ่ฮู้จักอีหลีซั้นดอก เขาเลยว่า เอาซั้นตามข้อยมาซั้นดอก เขาก็บอกนะ ก็เลยปั่นมา ปั่นมา เขาเจ้าก็พาปั่นมา พอดีปั่นมาซอดตรงนี้พอดี ซอดตรงนี้พอดีก็เลยว่า โอ๊ย ข้อยจำได้แล้ว ข้อยจำได้แล้วซั้นดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อ ข้อยจำได้แล้วบัดนี้ซั้นดอก ข้อยจำได้แล้ว ข้อยเมือบ้านได้แล้วซั้นดอก เขาเลยว่า จำได้อีหลีบ่ เลยว่า แม่นๆ ข้อยจำได้ซั้นดอก ก็ขอบคุณเขาเจ้าอย่างใหญ่นะ เขาเจ้าก็เลยปั่นจักรยานกลับ เจ้าของก็เลยได้กลับบ้าน จนมืดมื้อนั้น <laughs> โอ๊ย จนมืดมื้อนั้นน่ะ แฟนก็ถามว่า มื้อนี้เจ้าไปเลาะทางใดแหน่ล่ะว่าซั้น ก็เลยบอกลาวว่าข้อยไปหลงทางซั้นดอก ข้อยไปกับหมู่ ข้อยเห็นผัวเมียคู่หนึ่ง ก็เลยเว้าสู่ลาวฟังนะ ลาวเลยว่า โอ๊ย ซั้นเนาะ แต่อยากหัวเนาะว่าซั้น วีรกรรมก็มีอีกเด้บัดนี้ มารอบนี้คือกัน มารอบนี้บัดนี้ ขับรถยนต์ แฟนก็ว่า แฟนก็สอบถามทางนั้นเบิ่ง เขาก็ว่าเฮาสามารถขับได้จั่งซี้นะ ขับได้ ขับได้ในบ้านคน ในบ้านเขาเจ้า โดยใช้สิทธิ์ใบขับขี่ไทยขับได้ 6 เดือนนะ ก็พากันไปเฮ็ดงาน เฮาก็ขับไปเฮ็ดงานได้นะ ไปผู้เดียวได้เด้ ขับไปเฮ็ดงานไปผู้เดียวได้ ไปกลับได้ จากแมนเฮาเซนไปเมืองคาน คานอัมไม ก็ข้ามไปหลายเติบอยู่นะ ไกล ขับรถไปประมาณ 15 ถึง 20 นาที ไกลอยู่ ตอนขากลับเฮากลับมาไปกลับได้ เพราะว่าเฮาไปตลอด ไปตลอดมาตลอดจั่งซี้นะ บัดทีนี้ไปโรงเรียนเด้บัดนี้ ไปโรงเรียน แฟนก็ไปส่งเด้ ไปส่ง 3 มื้อ ไปส่งไปรับ 3 มื้อ อาทิตย์ต่อมาบัดนี้ บัดนี้เจ้าไปเองเด้อว่าซั่น ป๊าด ซั้นดอก เจ้าไปเองเจ้าฮู้จักแล้วล่ะว่าซั่น เพิ่นว่า ตอนไปไปได้อยู่บัดนี้ ตอนมาบัดนี้มัน 3 ทุ่มเนาะ เลิกเรียน 3 ทุ่ม ตอนมา ตอนไปกับตอนมามันก็คนละทางกันเนาะ มันคนละทางกัน บัดนี้กลับมา อ้าว มันคือบ่แม่นทางนี้ว่าซั่นดอก ขับ เจ้าของหลงทางนะ คือต้องออกจากวงเวียนน่ะ มันจะขับตรงก่อนซี้นะ แต่ว่าเจ้าของน่ะไปเลี้ยวขวาก่อน มันก็เลยไป บัดนี้ไปตรงทางโค้ง ไปพ้อแต่รถใหญ่นะ รถไอ้พวกรถ 10 ล้อ 6 ล้อเขาจอดกันนั่นนะ ตกใจว่าซั่น ก็เลยโทรหาลาว ข้อยหลงทางนี่ว่าซั่น เพิ่นว่า ข้อยหลงทางว่าซั่น ลาวก็อยากฮู้เด้ว่าเฮาอยู่ไส พยายามสิเปิดกล้องมันเปิดบ่ได้นะ เพราะว่าเน็ตมันอ่อนเนาะ ก็เลยขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ ไปเห็นอันทาง ไปเห็นป้าย ป้ายว่ามาอันบาเบนเฮาเซน คันมาบาเบนเฮาเซนสิมาถึงซี้นะ ก็ว่าสิเลี้ยวหั่นล่ะ ก็เลยจอดซะก่อน จอดตรงก่อนทางโค้งหั่นล่ะ บัดนี้รถนำก้นมา บัดนี้เขาจอดโดนเติบเด้ ค่อยสิมีรถมา รถเขาก็บีบแตรไล่ เฮาก็เลยได้ขี่ออกไปอีก ก็เลยได้เข้าไปฮอดเมืองดี ใกล้สิฮอดเมืองดีบวกพู้นล่ะ ไกลยังวะ ไปฮอดสี่แยกไฟแดงบัดนี้ ไฟแดงพอดี ก็เลยจอดรถอยู่ไฟแดงหั่นล่ะ คันแรกเลย ก็เลยมาฟ้าวเปิดประตูรถมาถามเขาเจ้าที่จอดนำก้น ฮู้จักแมนเฮาเซนบ่ ฮู้จักแมนเฮาเซนบ่ อันคันแรกก็บ่รู้จัก คันสองก็บ่รู้จัก คันสามก็ว่า ข้อยบ่รู้จัก แต่ว่าตอนนี้เจ้าต้องไปขับรถได้แล้ว เพราะว่าไฟเขียวแล้ว ว่าซั่นเขาว่า เฮาก็แล่นมาขับรถ แล่นมาขับรถ ไฟเขียว ก็เลยได้ขับไปอีกไฟแดงหนึ่ง ไปเห็นปั๊มน้ำมัน เห็นปั๊มน้ำมัน ก็เลยเข้าไปในปั๊มน้ำมัน เห็นป้อมยามอยู่ หั้นบ่กล้าไป บ่กล้าไปหาตำรวจ เพราะว่าเจ้าของยังบ่มีใบขับขี่เขาเนาะ แต่ว่าคันไปเขาก็สิพาเฮามาอยู่ล่ะ ทางมา เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมายหยังดอก ก็เลยเข้าไปจอดในปั๊ม ก็เลยไปถามคนด้อยนี่ล่ะ ผู้สาวดอก ซ่อยข้อยแหน่ซั้นดอก ข้อยหลงทางซั้นดอก ข้อยอยากเมือบ้านข้อย เจ้ามาซ่อยเฮ็ดอันนี้ให้ข้อยแหน่ เฮ็ดอิหยังก่อนล่ะเหรอ GPS อัน GPS นี่ เจ้าของก็โง่โง่เด้ แฟนว่าสิสอนเจ้าของ หังว่า เออ มันยังบ่ถึงเวลาจั่งซี้นะ นี่ล่ะความคิดเฮาเนาะ เขาก็เลยมาเฮ็ดให้ อิหยังก็แมนเฮาเซนบ่ เออ แมนเฮาเซน บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้ เขาเฮ็ดให้ เขาเลยว่า ขอให้เจ้าโชคดีเด้อ ว่าซั่นเขาว่านะ ก็เลยบอกว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ซั่นดอก ป๊าด พี่น้องเอ้ย ขับรถกลับบ้านมื้อนั้นน่ะ เป็นชั่วโมงค่อยสิได้ฮอดบ้าน จาก 3 ทุ่ม จนว่าฮอด 4 ทุ่มกว่า ค่อยฮอดบ้าน วีรกรรมข้อยคักอีหลีเด้ อันนี้เป็นประสบการณ์เจ้าของเนาะ เป็นประสบการณ์เจ้าของเว้าให้ฟังความตื่นเต้นนะคะ โอเคนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ออกมาที่สวน ตะกี้เขาเจ้าเลี้ยงแพะ บ่แม่นเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะนะคะ เลี้ยงแกะนะคะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เลี้ยงอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ กระทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สำเร็จทุกอย่าง ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโคโรนาไวรัสนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Tschüss.